เราได้เอกสารมาฉบับหนึ่งครับ ชื่อหน้าปกอาจจะดู เอ่อ เฉพาะทางนิดหน่อยนะ เทคนิคสำคัญของการเรียนบัญชี แต่พอได้อ่านเนื้อในแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ามันไปไกลกว่านั้นเยอะเลย มันเหมือนคู่มือถอดรหัสสมอง ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องยากๆ ที่เราอาจจะเคยคิดว่าเราไม่เก่งด้านนี้ได้ยังไง วันนี้ภารกิจของเราคือจะมาเจาะลึกกันดูว่า เจ็ด เทคนิคทางจิตวิทยาในเอกสารนี้ จะเปลี่ยนให้เรากลายเป็นคนที่เรียนรู้อะไรก็ได้ จริงหรือเปล่า ไม่ใช่แค่บัญชีนะ แต่หมายถึงทุกทักษะที่เราอยากมีในชีวิตเลย
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนคำถามจาก ฉันฉลาดพอที่จะเรียนเรื่องนี้ไหม เป็นเป็นฉันมีเครื่องมือและกลยุทธ์ที่ถูกต้องในการเรียนรู้หรือยัง ซึ่งเป็นมุมมองที่สร้างพลังให้เราอย่างมหาศาลเลย เอกสารนี้ไม่ได้พูดถึงพรสวรรค์เลยนะคะ แต่พูดถึงกระบวนการที่ใครๆก็สร้างได้ ซึ่งน่าสนใจมากว่ามันจะปลดล็อกศักยภาพของคนเราได้ขนาดไหน
โอเค งั้นมาเริ่มที่เครื่องมือชิ้นแรกกันเลย ที่ผมว่าน่าจะเป็นด่านที่ใหญ่ที่สุดของหลายๆ คน นั่นก็คือ Growth Mindset หรือกรอบคิดแบบเติบโต คือในเอกสารเขาพูดถึงการเปลี่ยนมุมมองต่อความผิดพลาดได้เฉียบขาดมาก เขาบอกว่าอย่ามองว่ามันคือความล้มเหลว แต่ให้มองว่ามันคือข้อมูล
อ๋อ
ใช่ครับ ข้อมูลที่มีค่ามหาศาล มันเหมือนเราเลิกถามตัวเองว่าทำไมเรามันห่วยอย่างนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นคำถามของนักวิเคราะห์ว่า โอเค ข้อมูลที่ได้มาคือเราพลาดตรงนี้ มันพลาดเพราะอะไรกันแน่
การเปรียบเทียบว่าเป็นข้อมูลนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันช่วยลดอารมณ์ด้านลบออกไป พอเราไม่มีอารมณ์โกรธตัวเองหรือท้อแท้เข้ามาปนเนี่ย เราจะเริ่มมองเห็นรูปแบบของความผิดพลาดได้ชัดขึ้น การมี Growth Mindset คือการอนุญาตให้ตัวเองได้ทดลองโดยไม่ต้องกลัวผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่ครั้งแรก มันคือการบอกสมองว่า ทุกครั้งที่พลาด เราไม่ได้ล้มเหลว เราแค่กำลังเก็บข้อมูลเพื่อไปต่อในรอบถัดไปให้ดีขึ้น มันปลดปล่อยเราจากความกลัวที่จะเริ่มต้นเลยล่ะค่ะ
พอเรามีกรอบคิดที่เปิดกว้างแล้ว แต่ผมว่าหลายคนก็ยังเจอปัญหาถัดไปอยู่ดีคือ แล้วจะเริ่มยังไง จะจัดการการเรียนรู้ที่มันดูเยอะแยะไปหมดนี่ยังไงดี ซึ่งมันก็โยงมาที่เทคนิคที่ สอง พอดีเลยครับ Self-Regulated Learning การกำกับการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ผมชอบตัวอย่างในเอกสารมาก มันไม่ได้บอกให้เราตั้งเป้าหมายใหญ่โตอะไรเลยนะ แต่ให้ซอยย่อยลงมา เช่น สัปดาห์นี้ขอแค่ทำบัญชีแยกประเภทให้คล่องพอ แล้วก็ลงมือทำแบบทดสอบ ตรวจเอง วิเคราะห์จุดพลาดเอง เหมือนเป็นโค้ชให้ตัวเอง
อืม สิ่งที่น่าสนใจในเทคนิคนี้คือ มันสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า เอเจนซี่หรือความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ควบคุมเส้นทางการเรียนรู้ของตัวเองได้ ไม่ใช่ผู้โดยสารที่รอให้คนอื่นมาป้อนความรู้ให้ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วทำสำเร็จ มันจะสร้างโมเมนตัมที่ดีมากค่ะ เหมือนการสะสมชัยชนะเล็กๆ ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะไปเสริมความเชื่อที่ว่าเราทำได้ให้แข็งแกร่งขึ้น ทักษะการเป็นโค้ชให้ตัวเองนี่แหละค่ะ ที่จะติดตัวเราไปตลอด ไม่ว่าเราจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ในอนาคต
โอเค เรามี mindset ที่ถูกต้อง มีแผนการที่เป็นระบบแล้ว แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าตอนที่เรากำลังอ่านอ่านหรือทำทำอยู่นั้น มันรู้สึกเหมือนสมองว่างเปล่า คืออ่านทุกตัวอักษรนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเข้าไปในหัวจริง ๆ หรือเปล่า เราจะเช็คตัวเองระหว่างทางได้ยังไงว่า เรากำลังเข้าใจมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่จำได้ลางๆ ผมว่านี่เป็นอีกอุปสรรคใหญ่เลย
คำถามนั้นนำเราไปสู่เทคนิคที่ทรงพลังมากอย่าง metacognition เลยค่ะ หรือการคิดเกี่ยวกับการคิดของตัวเอง มันคือการที่เราถอยตัวเองออกมาหนึ่งก้าวแล้วมองดูกระบวนการทำงานของสมองตัวเอง เหมือนเป็นผู้จัดการที่คอยดูว่าพนักงาน หรือก็คือสมองของเราเนี่ยกำลังทำงานตรงตามแผนไหม ตัวอย่างการวาด flowchart ที่เอกสารแนะนำนั้นดีมาก เพราะมันบังคับให้เราต้องเรียบเรียงความเข้าใจทั้งหมดออกมาเป็นภาพ ถ้าเราวาดยังไม่ได้ แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจจริง หรือการหยุดถามตัวเองเป็นระยะระยะว่า โอเค สรุปใจความสำคัญของย่อหน้าที่เพิ่งอ่านไปคืออะไร หรือคอนเซปต์นี้มันเชื่อมกับเรื่องที่เรียนไปเมื่อวานยังไง มันคือการตรวจสอบความเข้าใจแบบเรียลไทม์เลยค่ะ
ที่ความรู้ แล้วจุดไหนที่เรายังหลงทางอยู่ พอเรารู้ตัวว่าหลง เราก็แค่หาทางกลับไปตั้งต้นใหม่ตรงจุดที่ไม่เข้าใจ ไม่ต้องเสียเวลาเดาสุ่มไปเรื่อยๆ ซึ่งผมว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องมี growth mindset มาก่อนด้วยนะ เพราะถ้าเรากลัวที่จะยอมรับว่า เออ ตรงนี้เรายังไม่เข้าใจแฮะ เราก็คงไม่กล้าที่จะหยุดถามตัวเองแบบนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ เทคนิคเหล่านี้มันทำงานเสริมกันเป็นระบบเลย การมี metacognition คือการเปลี่ยนจากการเรียนรู้แบบ หวังว่าคงจะเข้าใจ ไปสู่การเรียนรู้แบบ ฉันรู้ว่าฉันเข้าใจตรงไหน และยังไม่เข้าใจตรงไหน มันทำให้การทบทวนของเรามีประสิทธิภาพขึ้นมหาศาล เพราะเราจะพุ่งเป้าไปอุดรูรั่วได้ตรงจุดพอดี
นี่มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ จากเรื่องตัวเลขแห้งๆในตำรา กลายเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดทางธุรกิจจริง ๆ มันทำให้เห็นว่าบัญชีไม่ใช่แค่การบวกลบเลข แต่มันคือภาษาของธุรกิจ
ใช่ค่ะ
พอเราเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนเข้ากับคุณค่าที่จับต้องได้ในชีวิตจริง หรือสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านเกม หรือธุรกิจออนไลน์ สมองเราจะจัดหมวดหมู่มันใหม่ทันที จากสิ่งที่ต้องท่องกลายเป็นเครื่องมือที่จะเอาไปใช้ แรงจูงใจจากภายนอกอย่างคำชม หรือเกรดดีๆ มันอาจจะกระตุ้นเราได้ระยะสั้น แต่ความรู้สึกว่าสิ่งนี้มีประโยชน์กับชีวิตฉันเนี่ยแหละค่ะ คือเชื้อเพลิงที่ไม่มีวันหมด มันเปลี่ยนการเรียนรู้จากการถูกบังคับ ให้กลายเป็นความสมัครใจอยากรู้ด้วยตัวเอง
จริงเลยครับ พอมีแรงจูงใจเต็มเปี่ยมแล้ว แต่ถ้าเจอเนื้อหาที่อัดแน่นมาเป็น สิบ สิบหน้าในคราวเดียว ก็อาจจะน็อกได้เหมือนกันนะ ซึ่งตรงนี้เทคนิคที่ ห้า ก็เข้ามาช่วยพอดี นั่นคือ Cognitive Load Theory ทฤษฎีภาระทางความคิด ผมเข้าใจว่ามันคือการยอมรับว่าสมองเราก็เหมือนแรมคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ ที่มีพื้นที่จำกัดในการประมวลผลข้อมูลใหม่ๆ พร้อมกัน
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ มันเหมือนตอนที่เราพยายามจะทำอาหารจากสูตรใหม่ๆ ที่ซับซ้อนนั่นแหละค่ะ ถ้าเราพยายามจะอ่านส่วนผสมทั้งหมด วิธีทำสิบขั้นตอน แล้วก็เคล็ดลับพิเศษไปพร้อมๆกัน สมองเราจะแฮงก์ทันที แต่ถ้าเราโฟกัสแค่ว่า โอเค ขั้นแรก หั่นผักให้เสร็จก่อน มันจะจัดการง่ายขึ้นเยอะเลย เอกสารจึงแนะนำเทคนิค chunking หรือการแบ่งเนื้อหาเป็นก้อนเล็กๆ ย่อยง่าย ๆ แทนที่จะเรียนกระบวนการบัญชีทั้งหมดรวดเดียว ก็แบ่งเป็นขั้นๆ เรียนเรื่องรายการค้าให้เข้าใจก่อน แล้วค่อยต่อไปที่การบันทึกบัญชี พอเราพิชิตไปทีละก้อนเล็กๆ มันจะรู้สึกว่าเราคืบหน้าไปเรื่อยๆ และไม่รู้สึกท่วมท้นจนอยากยอมแพ้ค่ะ
มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เป็นเรื่องของการลงมือทำและสร้างกำลังใจให้เดินหน้าต่อไปได้ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากกับเทคนิคที่ หก positive reinforcement การเสริมแรงเชิงบวก แต่ผมก็แอบสงสัยนะ การให้คำชมบ่อยๆ มันจะไม่เสี่ยงทำให้เรากลายเป็นคนที่ต้องรอให้คนอื่นมาชมตลอดเวลาเหรอครับ มันมีข้อเสียไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเอกสารก็ชี้ประเด็นนี้ไว้ชัดเจนเลยว่า การเสริมแรงเชิงบวกที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่การชมลอยๆ ว่า เก่งมาก หรือฉลาดจัง แต่เป็นการให้คำชมที่เจาะจงกับกระบวนการหรือความพยายาม เช่น แทนที่จะบอกว่าทำโจทย์ข้อนี้ได้เก่งมาก ให้เปลี่ยนเป็นที่ทำข้อนี้ได้ถูกต้อง เพราะคุณรอบคอบในการตรวจคำอธิบายรายการมากเลยนะ เห็นไหมคะว่ามันชี้ไปที่พฤติกรรมที่เราอยากให้เขาทำซ้ำไม่ใช่ที่ตัวตนของเขา และอีกประเด็นที่สำคัญมากคือ การกระตุ้นให้เราเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีต ไม่ใช่กับคนอื่น การเห็นว่าวันนี้เราเข้าใจเรื่องนี้มากกว่าเมื่อวานหนึ่ง step มันคือการสร้างความมั่นใจหรือ self efficacy ที่ยั่งยืนและดีต่อสุขภาพจิตมากค่ะ
อ่า เข้าใจเลย มันคือการให้รางวัลกับความพยายามที่ถูกทางนั่นเอง พอมองแบบนี้แล้วมัน make sense มาก มันสร้างวงจรที่ดี ยิ่งพยายามถูกทางก็ยิ่งได้ผลลัพธ์ ยิ่งได้รับคำชมที่เจาะจง ก็ยิ่งมีกำลังใจพยายามต่อไป แล้วทั้งหมดนี้มันก็เหมือนจะวิ่งมารวมกันที่เทคนิคสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ active learning การเรียนรู้เชิงรุก
ถูกต้องค่ะ Active Learning คือเวทีที่เทคนิคทั้ง หก ข้อก่อนหน้านี้ จะได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากผู้รับฟัง หรือ passive learner มาเป็นผู้ลงมือสร้างความเข้าใจด้วยตัวเอง หรือ active learner กิจกรรมอย่าง Think Pair Share ที่ให้คิดเองก่อนแล้วค่อยคุยกับเพื่อน หรือการทำ case study เป็นกลุ่ม หรือแม้แต่การเขียนบันทึกการเรียนรู้ ทั้งหมดนี้มันคือการบังคับให้สมองเราต้องดึงข้อมูลออกมาใช้จริง ประมวลผลจริง และจัดระเบียบมันใหม่ในแบบของเราเอง
ถ้าอย่างนั้น active learning จะไม่มีทางทรงพลังได้เลย ถ้าเราไม่มี growth mindset มาก่อน เพราะเราจะกลัวที่จะแสดงความเห็นโง่ๆออกไป
ใช่ค่ะ
จะไม่มีประสิทธิภาพถ้าเราไม่มี metacognition เพราะเราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราควรจะถามคำถามอะไร
อืม
และอาจจะล้มเหลวถ้าเราโดน cognitive load เล่นงานจนท่วมท้นไปหมด ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลยนี่นา
ใช่เลยค่ะ ความเข้าใจที่แท้จริงมันไม่ได้เกิดจากการรับเข้า แต่เกิดจากการส่งออก คือการนำความรู้ไปพูด ไปเขียน ไปถกเถียง หรือไปแก้ปัญหา Active Learning จึงเป็นบทสรุปของการนำหลักจิตวิทยาทั้งหมดมาปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และเปลี่ยนความรู้ในกระดาษให้กลายเป็นทักษะที่อยู่ในตัวเราจริง ๆ
พอคุยกันมาทั้งหมดนี้ ผมว่ามันเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะว่า การเรียนรู้เรื่องยากๆ มันไม่ใช่เกมของพรสวรรค์เลย แต่มันคือเกมของกลยุทธ์ และเครื่องมือทางความคิดที่เราเลือกใช้ต่างหาก ไม่ว่าใครกำลังพยายามเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่อยู่ตอนเนี้ยลองหยิบสักเครื่องมือในนี้ไปลองใช้ดูสิครับ อาจจะเริ่มง่ายๆ จากการตั้งเป้าหมายรายสัปดาห์เล็ก ๆ หรือเวลาที่รู้สึกท้อ ลองชมตัวเองกับความคืบหน้าเล็ก ๆ น้อยๆ ที่ทำได้เมื่อเทียบกับเมื่อวาน หรือถ้าเจอปัญหาใหญ่ ๆ ลองวาด flowchart ออกมาดูเพื่อทำความเข้าใจภาพรวม มันอาจจะช่วยปลดล็อกอะไรบางอย่างได้เลย
เอกสารแนะนำให้เราบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้ไป แต่ถ้าเราอยากจะทำให้มันทรงพลังกว่านั้นล่ะคะคำถามที่น่าขบคิดก็คือ นอกจากการบันทึกสิ่งที่รู้แล้ว จะมีอะไรอีกบ้างที่เราสามารถบันทึกเพื่อสะท้อน กระบวนการเรียนรู้ของตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น บางทีอาจจะเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เราติดกั้งกับปัญหา อุปสรรคที่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอ หรือคำถามใหม่ ๆ ที่ผุดขึ้นมาระหว่างทาง เพราะข้อมูลเหล่านี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุด ที่จะบอกเราว่าก้าวต่อไปของการพัฒนาตัวเองควรจะเป็นอะไรค่ะ